สำหรับ scenario ที่ 7 นะครับ ก็จะเป็นการเลือกใช้ chlorhexidine กับ povidone iodine นะครับสำหรับการลดการเกิด surgical site infection นะครับนำเสนอโดย extern ณัฐพลแล้วก็ extern พานินัทนะครับ ก็มีการบอกว่าการใช้ chlorhexidine ร่วมกับการใช้ povidone iodine ในการทำ skin preparation นะครับ สามารถลดการเกิด surgical site infection ได้อย่างมีนัยสำคัญมากกว่าการใช้ chlorhexidine หรือว่าการใช้ povidone iodine อย่างเดียวนะครับผม ก็จะขอยกงานศึกษาที่เกี่ยวข้องขึ้นมานะครับ เป็นงานศึกษาจากปี 2016 เรื่อง Does chlorhexidine and povidone iodine preoperative antisepsis reduce surgical site infection in cranial neurosurgery นะครับ ก็เหตุผลที่เลือกมาก็คืองานนี้เป็นprospective database analysis นะครับ ที่เปรียบเทียบการใช้ antiseptic ทั้ง 3 วิธีนะครับ ก็คือการใช้ povidone iodine อย่างเดียว การใช้ chlorhexidine อย่างเดียว แล้วก็การใช้ chlorhexidine ร่วมกับ povidone iodine นะครับ ในการป้องกันการเกิด surgical site infection ผลศึกษาที่เกิดขึ้นก็คือการใช้ chlorhexidine ร่วมกับ povidone iodine เนี่ยสามารถลดการเกิด surgical site infection ได้อย่างมีนัยสำคัญนะครับ adjust odds ratio อยู่ที่ 0.12 แล้วก็ 95% CI อยู่ที่ 0.02 ถึง 0.63 นะครับ ก็ถือว่าอาจจะพอสนับสนุนข้อความข้างบนได้อยู่ครับ ประเด็นที่ 2 ก็คือว่าในคนไข้ศัลยกรรมทั่วไปนะครับ การใช้ iodophor based compound นะครับผมมีประโยชน์มากกว่าการใช้ chlorhexidine นะครับผม ก็จะขอยกงานศึกษาปีล่าสุดมานะครับ ปี 2025 เรื่อง chlorhexidine versus povidone iodine for surgical site infection prevention นะครับผม อันนี้ก็จะเป็น meta analysis นะครับผมที่รวบรวม 32 high quality randomized control trial มานะครับผมเพื่อเปรียบเทียบการใช้ chlorhexidine แล้วก็ povidone iodine ในการป้องกันการเกิด surgical site infection นะครับ ผลศึกษาที่เจอก็คือการใช้ chlorhexidine เนี่ยมีนัยสำคัญมากกว่ามีประสิทธิภาพอย่างมีนัยสำคัญมากกว่านะครับในการป้องกันการเกิด surgical site infection นะครับ มี RR อยู่ที่ 0.83 95% CI อยู่ที่ 0.72 ถึง 0.95 แล้วก็ p value 0.009 นะครับผม ซึ่งประสิทธิภาพที่ดีนะครับ ก็ถ้าเกิดทำ subgroup analysis ก็จะพบว่าจริงๆ แล้วเจอในกลุ่มที่มันเป็น clean contaminate surgery นะครับผม ที่ chlorhexidine มีประสิทธิภาพมากกว่า แต่ว่าถ้าเป็นกลุ่ม clean surgery นั้นเพราะว่าเปรียบเทียบกันระหว่าง chlorhexidine กับ povidone iodine นั้นไม่ได้แตกต่างกันนะครับ แล้วก็ ในอีกทางหนึ่งก็คือถ้าเปรียบเทียบเรื่องรูปแบบของ surgical site infection นะครับ ก็จะพบว่าประสิทธิภาพที่ chlorhexidine มีเหนือกว่านั้นช่วยป้องกันการเกิด superficial incisional surgical site infection นะครับ แต่ถ้าเป็น deep incisional หรือว่าเป็น organ space surgical site infection เนี่ย พบว่าระหว่าง chlorhexidine แล้วก็ povidone iodine นั้นไม่ได้แตกต่างกันครับผม อีกประเด็นที่พบเจอขึ้นมาก็คือการใช้ chlorhexidine สามารถลดการเกิด bacterial colonization ได้อย่างมีนัยสำคัญเช่นกันครับอ๋อก็ถ้าตอบประเด็นข้างบนก็คือประเด็นข้างบนนั้นถูกคัดค้านนะครับผมถูกคัดค้านด้วยงานศึกษาข้างล่างนะครับส่วนประเด็นสุดท้ายนะครับก็คือในคนไข้ Clean Contaminate Surgery นะครับ การใช้ chlorhexidine นั้นมีประสิทธิภาพมากกว่าการใช้ povidone iodine ในการป้องกัน surgical site infection หรือเปล่านะครับ ก็จะขอยกงานศึกษา Meta Analysis อีกงานหนึ่งเหมือนกันนะครับทำในปี 2025 เหมือนกัน เรื่อง Efficacy of Different Pre-operative Antisepsis in Preventing a Risk of Surgical Site Infection นะครับผม ก็งานนี้จะเป็นการเปรียบเทียบประสิทธิภาพระหว่าง chlorhexidine in alcohol นะครับ ในความเข้มข้นต่างๆ ตั้งแต่ 0.5 2-2.5 แล้วก็ 4%นะครับ เปรียบเทียบกับ aqueous แล้วก็ alcoholic iodine นะครับ ในการป้องกันการเกิด surgical site infection นะครับ รูปทางขวาจะเป็น0.5% chlorhexidine แอลกอฮอล์นะครับ เปรียบเทียบกันระหว่าง aqueous iodine รูปด้านบนกับ alcoholic iodine รูปด้านล่างนะครับ ส่วนหน้าถัดมาก็จะเป็นchlorhexidine แอลกอฮอล์ที่มีความเข้มข้นเพิ่มขึ้นมานะครับ เป็น 2-2.5%รูปซ้ายบนจะเปรียบเทียบกับ aqueous iodine แล้วก็รูปทางขวาบนจะเป็นเปรียบเทียบกับ alcoholic iodine นะครับผม ส่วนรูปทางซ้ายล่างจะเป็นchlorhexidine แอลกอฮอล์ที่ความเข้มข้น 4%นะครับ เปรียบเทียบกับ aqueous iodine ผลการศึกษาทั้งหมดพบว่า chlorhexidine ที่2 chlorhexidine in แอลกอฮอล์ที่ 2-2.5%นั้นมีประสิทธิภาพมากที่สุดนะครับ ในการป้องกันการเกิด surgical site infection แล้วก็ยังพบว่าการที่มีแอลกอฮอล์ด้วยนั้นช่วยลดการเกิด surgical site infection ได้นะครับ ซึ่งอาจจะพออธิบายได้จากการที่แอลกอฮอล์นั้น promote immediate bactericidal action นะครับโอเค ซึ่งก็จะนำมาสู่ข้อสรุปนะครับว่าถ้าเปรียบเทียบกัน 3 ตัวแล้ว antiseptic ตัวไหนเป็นตัวที่ดีที่สุดนะครับคำตอบก็ จากข้อมูลที่มีก็คิดว่าจะเป็น chlorhexidine in alcohol นะครับ อย่างแรกก็คือเนื่องจากแอลกอฮอล์ promote immediate bactericidal action ได้นะครับ แล้วก็การมี rapid cure หรือว่าresidual effect ก็ช่วยลด surgical site infection rate ได้อย่างมีนัยสำคัญนะครับ ส่วนอีก 2 ตัวคือ chlorhexidine in aqueous กับ povidone iodine นะครับ ถ้าให้เปรียบเทียบกันก็ยังไม่มีข้อมูลที่สามารถสรุปได้ชัดเจนว่าตัวไหนดีกว่าตัวไหนนะครับ โอเค ส่วนถัดมาก็คือเรื่องของการ scrub นะครับ ว่าจริงๆ แล้วการ scrub ยังเป็นสิ่งที่จำเป็นหรือว่าต้องทำเป็นประจำอยู่หรือเปล่านะครับ ก็ถ้ามองในมุมหนึ่งก็คือในมุมของ clean skin นะครับ การศึกษาบอกว่าการใช้ chlorhexidine หรือว่าการใช้ povidone iodine นั้นไม่ได้แตกต่างกันที่จะป้องกันการเกิด surgical site infection นะครับ แล้วก็มีงานศึกษาที่บอกว่าจริงๆ แค่ paint ด้วย 2-2.5 chlorhexidine in alcohol ก็ถือว่ามีประสิทธิภาพเพียงพอที่จะลดการเกิด surgical site infection ได้แล้วนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นsurgery แบบที่เป็น clean contaminate นะครับ ก็มีข้อมูลว่าการให้ chlorhexidine นั้นดีกว่าการให้ povidone iodine นะครับผมในการป้องกันการเกิด surgical site infection เพราะฉะนั้นสรุปเลยก็คือการ scrub เนี่ยยังไม่ใช่สิ่งที่จำเป็นต้องทำเป็น routine นะครับผมจริงๆ การ paint ด้วย chlorhexidine ก็อาจจะเป็นสิ่งที่เพียงพอแล้วนะครับ แต่ว่าก็ยอมรับว่ามันยังมีบางกรณีที่อาจจะยังพิจารณาว่าอาจจะต้องใช้ povidone iodine นะครับ ยกตัวอย่างเช่น การที่ต้องการมี mechanical removal นะครับในแผลที่เป็น contaminated skin หรือว่าเป็นมีแบบเปื้อนดินเปื้อนเลือดอะไรอย่างนี้นะครับ หรือว่าเป็น trauma ที่มี break mucosa เยอะๆ หรือจะเป็น emergency surgery นะครับ ก็สามารถ scrub ด้วย aqueous povidone iodine ก็ถือว่าเพียงพอที่จะป้องกันการเกิด surgical site infection ได้แล้วครับ อาจจะไม่จำเป็นต้องให้เป็น alcoholic povidone iodine ครับผม
ต่อไปไปที่ข้อ 3 นะคะ จะพูดถึง Skin Preparation ในช่วงที่มีการระบาดของเชื้อไวรัสโควิด-19 ค่ะ รวมถึงผลของการฉีดวัคซีนโควิดค่ะ ก็มาพูดที่ evidence แรกนะคะ เราจะ discuss เกี่ยวกับการอัตราการเกิด surgical site infection ในช่วงที่มีการระบาดของโควิด-19 ค่ะ ซึ่ง paper นี้นะคะก็จะเป็น retrospective study ที่ทำใน multicenter analysis ค่ะมีเป็นการศึกษาในคนทั้งหมด 29,904 คนค่ะ เทียบในปี 2018-2019 ก็คือช่วงก่อนเกิดโควิด-19 กับช่วง 2020 ที่เป็น pandemic era นะคะ จากการศึกษานะคะก็พบว่าอัตราการเกิด surgical site infection ในช่วงที่มีการระบาดเนี่ยเพิ่มขึ้นแค่ใน hip prosthesis surgery ค่ะ ส่วนใน surgery ประเภทอื่นๆเนี่ยไม่ได้มีการเพิ่มขึ้นของ risk อย่างมีนัยสำคัญนะคะ ในขณะเดียวกันค่ะ อีก paper หนึ่งรวมถึงอีกหลาย paper อีกจำนวนหนึ่งเลยค่ะ พูดไปในอีกทางหนึ่งนะคะ อย่างเช่น paper นี้นะคะ จะเป็น Meta Analysis ค่ะ ที่ทำใน Total Patient ทั้งรวมเป็น 157,000 คนเนี่ย กล่าวว่าในช่วงที่เกิดโควิด-19 น่ะค่ะ มี risk ของการเกิด surgical site infection โดยภาพรวมที่ลดลงอย่างมีนัยสำคัญเมื่อเทียบกับช่วงก่อนหน้าค่ะ ซึ่ง paper เหล่านี้นะคะ ก็ discuss กันไปในทางที่ว่า ในช่วงที่มีการระบาดเนี่ย มาตรการการดูแล hygiene care ต่างๆ ค่อนข้างจะ strict มากขึ้นค่ะ รวมถึงมีการ home isolation ของผู้ที่มีความเกี่ยวข้องเกี่ยวกับในโรงพยาบาลน้อยลงค่ะ ค่ะ แล้วก็เมื่อมา discuss ถึงเกี่ยวกับการเลือกใช้ antiseptic ในการช่วงที่มีการระบาดของโคโรนาไวรัสนะคะ ก็มี paper นี้รวมถึง paper อีกจำนวนหนึ่งนะคะ ที่เป็น in vitro study ค่ะ ทำออกมาแล้วพบว่าการใช้ antiseptic ที่เราใช้โดยทั่วไปอะค่ะ ไม่ว่าจะเป็นแอลกอฮอล์ chlorhexidine povidone iodine ใน concentration ที่เราใช้กันอยู่ค่ะ ก็มีความ effective ในการฆ่าเชื้อไวรัสโคโรนาไวรัสเช่นกันค่ะ ก็เลยไม่ได้มี suggestion ที่ชัดเจนในการเปลี่ยน antiseptic ในช่วงนี้นะคะ ส่วนเมื่อพูดถึงผลของการใช้โควิดวัคซีนในช่วงเพื่อลดโอกาสการเกิด SSI อะค่ะ ก็ไม่ได้มี evidence ที่ชัดเจนนะคะว่าการฉีดโควิด-19 วัคซีนเนี่ยจะช่วยลดโอกาสการเกิดค่ะ โดยส่วนใหญ่นะคะเรื่อง complication ที่มักจะพูดถึงใน paper จะเป็นเกี่ยวกับระบบการทางเดินหายใจมากกว่า รวมถึง overall length of stay ค่ะ ที่ไม่ได้เป็นการระบุถึง surgical site infection ที่ชัดเจนนะคะ ค่ะ กล่าวโดยสรุปค่ะ ก็ในช่วงที่มีการระบาดของโควิด-19 นะคะ guideline เกี่ยวกับ Skin Preparation เนี่ยไม่ได้เปลี่ยนแปลงไปอย่างชัดเจนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นจาก CDC เองหรือจาก WHO เองค่ะ แล้วก็โอกาส risk ในการเกิด surgical site infection ในช่วงมีการระบาดของโควิด-19 เนี่ย ก็ไม่ได้ชัดเจนนะคะว่าเพิ่มโอกาสหรือลดโอกาสอย่างไร เพราะว่าในแต่ละ paper ก็ค่อนข้าง discuss กันไปในหลากหลายทางค่ะ ส่วนเรื่องหลักฐานของการฉีดวัคซีนโควิดเนี่ย ก็ไม่ได้มีข้อมูลที่ชัดเจนนะคะว่าลดโอกาสการเกิด surgical site infection ได้อย่างไรค่ะ มากันที่ข้อสุดท้ายนะคะ ก็คือ เอฟเฟกต์ของ Probiotics ต่อการเกิด surgical site infection ค่ะ ก็ขออนุญาตยกตัวอย่าง paper แรกนะคะ เป็น Meta Analysis ที่ทำใน 9 studies ค่ะ ก็พบว่า colorectal surgery เนี่ยมีโอกาสการลดการเกิด surgical site infection จากการใช้ probiotics ได้ โดยเฉพาะการใช้ probiotics ที่เป็นแบบ multi strain ค่ะ ทั้งนี้นะคะใน paper เนี่ยไม่ได้กล่าวถึงว่าตัว multi strain probiotics ที่ใช้เนี่ยใช้ dosage เท่าไร duration เท่าไร หรือใช้เป็นสูตรอะไรที่ชัดเจนนะคะ ส่วนอีก paper หนึ่งค่ะ เป็น Meta Analysis ที่ทำใน 34 articles ค่ะ ก็พบว่ามีแค่บาง study นะคะที่บอกว่า probiotic เนี่ยลดโอกาสการเกิด surgical site infection อย่างมีนัยสำคัญที่ชัดเจนค่ะ ส่วนในแล้วก็ใน paper นี้ส่วนใหญ่จะพูดถึง infection โดยภาพรวมนะคะ ไม่ได้เน้นไปที่ surgical site infection เพียงอย่างเดียวค่ะ และเมื่อถึงการนำประยุกต์มาใช้ทาง guideline แล้วค่ะ จาก WHO Global Guideline for the Prevention of Surgical Site Infection ปี 2018 นะคะ ก็ไม่ได้ strongly recommend การใช้ probiotics ค่ะ เนื่องจากยังไม่ได้มีหลักฐานที่ชัดเจนมากเพียงพอค่ะ รวมถึง ESAS Guideline for Elective Colorectal Surgery ปี 2025 นะคะ ก็พูดถึง probiotic ใน moderate quality of evidence ค่ะ ส่วน suggestion ในการใช้เนี่ยให้อยู่ในที่ระดับ can be used ค่ะ ค่ะ ก็ขอจบการนำเสนอ scenario นี้เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ